Biodiversity ถ้าบอกด้วยภาษาอังกฤษ หรือพูดด้วยภาษาวิชาการเนี่ยไม่น่าสนใจหรอก ตัวอย่างง่ายที่สุดนะครับ ถ้าไม่มีผึ้งเราไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยในการที่จะผสมเกสรดอกไม้ ชีวิตในน้ำคนไทยส่วนมากไม่รู้เลย อากาศที่เราหายใจนั้นเนี่ยออกซิเจนเนี่ยมันไม่ได้มาจากป่าและใบไม้เท่านั้นหรอกไอ้นั่นเนี่ยเรื่องเล็ก เพราะจริง ๆ แล้วป่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในมหาสมุทรนโยบายของประเทศที่พลาดไปตั้งแต่ต้นเลย คือคำว่าสิ่งแวดล้อม แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติและสิ่งแวดล้อมควรจะเป็นประโยคยาวๆนี้ แล้วต่อไปนี้ ยี่สิบ กระทรวง สองร้อยห้าสิบ กรมทำงานทั้งหมดจะต้องมีแผนเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม ผมคิดว่าพอกันทีที่เราเห็นมานานแล้วปักกล้วยปลูกมะนาวเอาไว้หลอกลวงกันเองว่านี่ไงมันเป็นที่ดินเกษตรกรรม แต่คุณไม่เคยคิดจะมาเก็บดอกออกผล คุณไม่เคยมาใส่ปุ๋ย คุณไม่เคยทำอะไรกับมันเลย คุณแค่จะเลี่ยงภาษีมาออกกฎหมายกันดีกว่า biodiversity ถ้าบอกด้วยภาษาอังกฤษ หรือพูดด้วยภาษาวิชาการเนี่ยไม่น่าสนใจหรอก ตัวอย่างง่ายที่สุดนะครับ ถ้าไม่มีผึ้งเราไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยในการที่จะผสมเกสรดอกไม้ นอกจากสิ่งที่เกรเกอร์เมนเดลเคยทำด้วยการเอาเกสรตัวผู้ตัวเมียมาถูกัน แต่มันไม่สามารถทำในสเกลใหญ่ได้ นั่นเป็นแค่ตัวอย่างแล้วเรารู้แล้วว่าขณะนี้ผึ้งมันหายไป โดยที่เราไม่ตั้งใจจะไปฆ่าผึ้งเลย แต่แค่เราไปเอาน้ำผึ้งมาเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยถามว่าตัวอ่อนของผึ้งมันจะกินอะไร เพราะนั้นการที่เราไปเอาน้ำผึ้งมามากมายขนาดนั้นเนี่ยผึ้งมันก็ต้องค่อยๆลดปริมาณลงไปนั่นตัวอย่างแรก เราฉีดสเปรย์ไล่ยุงไล่แมลงผึ้งก็โดนไปด้วย เราทำลายวัชพืชและทำลายอย่างอื่นด้วยการใช้ยาฆ่าแมลงผึ้งก็ไปด้วย ชีวิตในน้ำคนไทยส่วนมากไม่รู้เลย อากาศที่เราหายใจนั้นเนี่ยออกซิเจนเนี่ยมันไม่ได้มาจากป่าและใบไม้เท่านั้นหรอกไอ้นั่นเนี่ยเรื่องเล็กเพราะจริงๆแล้วป่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในมหาสมุทรป่าเหล่านั้นก็คือแพลงก์ตอนพืชที่มันมารับสังเคราะห์แสงอยู่บนผิวน้ำทะเล ซึ่งเป็น เจ็ด ส่วนใน สิบ ส่วนของโลก แล้วมันดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแล้วมันคายออกมาเป็นออกซิเจนมันกลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนที่เราหายใจทุกวันทุกคืน นั่นต่างหากที่เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราบอกว่าไม่เกี่ยวกับธุรกิจอะไรเลยก็ได้ แต่ถ้าสองอย่างนี้ไม่มีเราไม่เหลือเลย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องว่าใครอาชีพอะไรทำธุรกิจไหนไม่เกี่ยวเลย ต่อให้มีเงินเดือนกินทุกวันก็จะไม่มีข้าวกิน ไม่มีอาหารกิน ไม่มีผลไม้กิน เพราะว่าผึ้งไม่มี แล้วก็ไม่มีอากาศหายใจ ไม่มีออกซิเจนหายใจ เพราะว่าไม่มีแพลงก์ตอน แพลงก์ตอนอยู่ได้ไม่ได้ด้วยการที่เราหาอาหารส่งไปให้มันเลย อาหารหลักของมันต้อนมูลคืออึของวาฬซึ่งเหลืออยู่แค่ หนึ่ง ล้านตัวแล้วในโลกนี้ เมื่อก่อนคนไทยก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่าการที่เห็นฝรั่งล่าวาฬเอาไขปลาวาฬไปใช้นั้นเกี่ยวอะไรกับเรา เกี่ยวมากเลยครับ เพราะถ้าเกิดไม่มีวาฬไปปล่อยมูลของมันตามพื้นที่ต่างๆ แพลงก์ตอนไม่มีอาหารนะครับอย่าว่าแต่เศรษฐกิจแล้วกระทบต่อชีวิตเลยครับการที่ความหลากหลายทางชีวภาพหายไป สิ่งที่เราเคยคิดว่าเราจะปลูกข้าวไว้กิน เราจะปลูกผักไว้กิน ผักมันก็ยังไม่ต่อออกดอกออกเป็นเม็ดเลยนะครับถ้าไม่มีแมลงตัวชันโรงไปผสมให้มันการที่เราจะให้มันเกิดเมล็ดได้เนี่ยมันต้องมีการผสมเกสรระหว่างตัวผู้กับตัวเมียเสมอ มันไม่ใช่แค่เรื่องการรักษาให้เศรษฐกิจดีหรือไม่ดีธุรกิจดีหรือไม่ดี แต่มันเรื่องการที่ว่าเราจะมีอาหารเข้าท้องหรือไม่ เราจะมีอากาศหายใจหรือเปล่า เรื่องนี้สำคัญมากแต่ไม่น่าเชื่อนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครสนใจ แล้วรู้สึกว่ามันไกลตัวทั้งที่พอบอกว่าแล้วคุณหายใจหรือไม่ แล้วคุณกินข้าวหรือไม่ การที่เรายังเชื่อมาโดยตลอดว่าเราเป็นประเทศผู้ผลิตอาหาร แปลว่าเราต้องบอกว่าเรามีความมั่นคงทางอาหาร แต่ถ้าความหลากหลายทางชีวภาพหายไปแปลว่าเราก็จะไม่มีความมั่นคงทางอาหารของเราเองเหมือนกันนะอย่าไปพูดถึงเรื่องว่าเราส่งออกอาหารไปเลยด้วยความหลากหลายทางชีวภาพไส้เดือนเราก็หายไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เพราะนั้นถ้าแมลงที่ผสมเกสรดอกไม้ก็หาย สิ่งที่จะไปช่วยพรวนดินให้รากต้นไม้มันสามารถโตได้ก็หาย แล้วก็เรายังเผากันแบบนี้ มันก็จะไม่เหลืออะไรให้เรากินเลยนะครับก่อนที่มันจะบอกว่าไม่มีอะไรกินเราไม่มีอากาศดีๆหายใจด้วยเรารับได้หรือถ้าเรารับไม่ได้ความหลากหลายทางชีวภาพเป็นคำสวยๆทางวิชาการแต่การเข้าใจว่าระบบโครงสร้างธรรมชาติที่มันทำของมันมาเองฟรีๆเราไม่ต้องจ่ายเงินเดือนให้แมลงไปผสมเกสรดอกไม้เราไม่ต้องจ่ายเงินให้แพลงก์ตอนมันคายออกซิเจนออกมาเลยแล้วเราไม่ทำแต่เราไปทำลายมันอีกต่างหากนั้นเนี่ยแปลว่าเรามาผิดทางมากๆผมลองทำเรื่องนี้มาหลายมุมผมพบว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการสื่อสารเพราะการสื่อสารที่จะมาออกเป็นคลิปแบบนี้เนี่ยนี่อาจจะเป็นคลิปต้นๆนะครับในประเทศไทยที่มาถามผมเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ถ้าไม่ใช่ว่าผมจับไมโครโฟนแล้วเขานั่งอยู่อยู่กับที่เขากำลังจะมาฟังเรื่องอื่นแล้วผมมาพูดเรื่องนี้เขาถึงจะได้รู้แต่นี่อาจจะเป็นนักข่าวชุดแรกที่เดินมาถามผมเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพมันไม่ใช่สิ่งที่เขาสนใจจะถามด้วยซ้ำไปเขาไม่อยากจะฟังเขาไม่อยากจะรู้แต่พอฟังแล้วทุกคนก็บอกว่าพยักหน้าบอกว่าเออจริงตรงนี้ไม่ใช่หรือที่เรารู้สึกว่าเรามีระบบฟรีๆที่ธรรมชาติทำงานให้กับเราอยู่ถ้าเราไปรบกวนธรรมชาติเราไปทำลายมันเนี่ยเพื่อเราหวังว่าเปลี่ยนมันเป็นเงินใช่มันเปลี่ยนออกมาเป็นเงินได้จริงเราตัดต้นไม้ลงมาเราได้ซุงเราได้ซุงไปทำเฟอร์นิเจอร์เราไปขายเป็นเป็นเงินเข้ามาเราตัดป่าออกมาแล้วไปปลูกข้าวโพดเราไปปลูกอ้อยเราไปปลูกอะไรอื่นๆต่อไปแล้วเราก็ได้เงินใช่เราได้เงินแต่เราไม่นึกเลยนะครับว่าป่าผืนนั้นต้นไม้ต้นนั้นหรือทะเลท่อนนั้นที่มันสมบูรณ์แล้วมันสะอาดผมไม่ได้พูดถึงขยะนะครับผมกำลังพูดถึงว่าการที่ไม่มีสารพิษลงไปในน้ำนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าที่มันจะสะอาดอย่างนั้นอาจจะต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ปีนะครับเพื่อจะให้มันกลับมาหน้าตาแบบนั้นเราอาจจะทำให้มีพื้นที่ออกมามีต้นไม้เยอะๆแล้วเราเรียกมันว่าป่าอาจจะใช้เวลาแค่ห้าปีสิบปีแต่ว่าความหลากหลายทางชีวภาพที่มันจะกลับมาพร้อมกันกับอย่างนั้นเนี่ยมันใช้เวลานานกว่านั้นเยอะเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไปเผาไปตัดมันออกมันเนี่ยมันสะสมมาหลายชั่วอายุคนเพียงเพื่อเราจะเปลี่ยนมันเป็นเงินซึ่งไม่คุ้มเลยเอาไปชี้ที่ไหนคนก็จะบอกว่าเออจริงแล้วทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ล่ะเออจริงเหมือนกันเพราะว่าคำว่าเออจริงนี่มันมาตอนสายเกินไปทุกทีเราจะไม่รู้จักของมีค่าเลยจนกว่าเราจะสูญเสียมันไปเหมือนคนอกหักอะครับตอนแฟนอยู่ไม่รู้สึกหรอกแต่พอแฟนไปแล้วเนี่ยทีนี้ก็จะฟูมฟายโวยวายแบบเดียวกันเลยฮะธรรมชาติก็เหมือนแฟนที่รักของเราเขาอยู่ของเขามาดีๆเรามาถึงเราก็จัดการเขาใช้เขาแบบไม่สนใจใยดีเขาเลยเนี่ยแล้ววันนี้เขากำลังไปจากเราแล้วนะครับแล้วไปแบบไม่กลับด้วยว่ากันจริงๆแล้วโลกใบนี้มันอยู่มาก่อนมนุษย์สัตว์ทั้งหมดที่มีในโลกนี้ก็มาทีหลังพืชเพราะนั้นเราต้องเก็บพืชให้ได้นะครับถ้าเราไม่ได้เก็บพืชไว้สัตว์ทั้งหมดรวมทั้งเราด้วยไม่เหลือเลยเราเป็นเผ่าพันธุ์เดียวในสัตว์ทั้งหมดที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่ทำลายล้างรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ใดๆของโลกที่เกิดขึ้นมานโยบายของประเทศที่พลาดไปตั้งแต่ต้นเลยเรามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติมาตั้งแต่แผนฉบับที่หนึ่งตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ใช้มาจนถึงวันนี้ปรับปรุงใหม่ทุกๆห้าปีถ้าใครไม่สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติจะไม่สามารถได้การสนับสนุนทางนโยบายไม่ได้การสนับสนุนทางด้านงบประมาณไม่ได้ตั้งกระทรวงด้วยซ้ำไปแต่สิ่งที่ขาดไปคือคำว่าสิ่งแวดล้อมแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติและสิ่งแวดล้อมควรจะเป็นประโยคยาวๆนี้แล้วต่อไปนี้ยี่สิบกระทรวงส สองร้อยห้าสิบ กรมทำงานทั้งหมดจะต้องมีแผนเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะมันไม่ใช่เรื่องของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งละมันเกี่ยวกับทุกหน่วยเลยคุณไปตั้งอาคารคุณไปตัดถนนคุณไปต่อทำอะไรทั้งหมดแล้วขาดเรื่องสิ่งแวดล้อมวันนี้สิ่งแวดล้อมมันเป็นหัวใจเลยมันเป็นหัวใจของทุกสิ่งทุกอย่างละไม่มีประเทศถ้าไม่มีสิ่งแวดล้อมไม่มีสังคมถ้าไม่มีสิ่งแวดล้อมไม่มีเศรษฐกิจและธุรกิจถ้าไม่มีสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมเป็นคำที่ต้องมาเติมในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินับแต่นี้เป็นต้นไปครับนโยบายที่ทำมาทั้งหมดนั้นเนี่ยเราหยิบฉวยเอาจากสิ่งแวดล้อมเราอยากจะได้ความทันสมัยแต่ไร้การพัฒนาคือได้แต่ความทันสมัยคืออยากได้ตึกอยากได้อาคารอยากได้ถนนใหม่ๆเข้าไปให้อยากให้สะดวกมันเป็นเรื่องความทันสมัยแต่พอมานับดูวันนี้มันไม่เรียกว่าการพัฒนาเลยเพราะมันคือการทำลายเราสร้างอะไรต่อมีอะไรเข้าไปในทะเลกลายเป็นไปเปลี่ยนวิถีการเดินทางของคลื่นแล้วก็ทรายตะกอนทรายเปลี่ยนการเดินทางของมันเลยเกิดการกัดเซาะชายฝั่งกัดเซาะป่าชายเลนเป็นของที่หาปลูกแทนไม่ได้ปลูกใหม่เองด้วยตัวเองเอาเงินเราไปปลูกเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นนะครับถ้าไม่ใช่ตรงพื้นที่นั้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับการที่มันจะเป็นตัวอย่างง่ายที่สุดฮะคืออยากจะให้รัฐบาลทุกรัฐบาลนั้นกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเวลานี้ไม่มีข้อยกเว้นเลยเลยทำให้เจ้าของที่ดินที่มีสภาพเป็นป่าชายเลนตัดป่าทิ้งเอาดินถมหรือไม่ก็ปล่อยเช่าให้คนไปเช่าทำบ่อกุ้งบ่อปลาแทนเพราะอะไรเพราะเขาไม่อยากเสียภาษีเพราะการที่รักษามันในฐานะที่มันเป็นป่าชายเลนซึ่งเป็นของดีหายากแล้วทุกคนก็เรียนมาตั้งแต่เด็กว่าป่าชายเลนคือสถานที่ที่เป็นอนุบาลลูกกุ้งลูกปลาเป็นผู้กลั่นกรองสภาวะแวดล้อมให้มันสะอาดทำให้สิ่งแวดล้อมที่มันสกปรกจากบนฝั่งเนี่ยมันไม่ไหลลงไปในทะเลเร็วเกินไปเราเข้าใจแต่แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ข้อยกเว้นนี้เอาไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำแทนที่จะไปแก้พระราชบัญญัติพรบภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างผมเสนอให้ออกเป็นพระราชกำหนดยกเว้นภาษีที่ดินพิเศษสำหรับพื้นที่ที่มันเอามาใช้เพื่อการส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมซึ่งรวมทั้งป่าชายเลนผมคิดว่าพอกันทีที่เราเห็นมานานแล้วปักกล้วยปลูกมะนาวเอาไว้หลอกลวงกันเองว่านี่ไงมันเป็นที่ดินเกษตรกรรมแต่คุณไม่เคยคิดจะมาเก็บดอกออกผลคุณไม่เคยมาใส่ปุ๋ยคุณไม่เคยทำอะไรกับมันเลยคุณแค่จะเลี่ยงภาษีมาออกกฎหมายกันดีกว่าถ้าคุณเอาที่ดินเหล่านั้นเป็นที่ฝากวางของฟางข้าวเป็นที่ฝากวางของปุ๋ยที่เขามาทำปุ๋ยคอกถือว่าเป็นการทำเกษตรกรรมแค่ฝากวางก็พอเพราะถ้าไม่ได้ฝากวางจะไม่มีที่วางฮะเพราะมันมีฟางอยู่สามสิบล้านตันในประเทศไทยทุกปีที่ถ้าหากว่าไม่มีที่เก็บเขาก็เผาเผาแล้วก็เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า เสียหายต่อปอดเราทำลายสิ่งแวดล้อมนกหนูแมลงตายหมดเอาภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างมาเพื่อกำหนดให้คนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ใช่แค่เพื่อการบังคับให้ต้องใช้ประโยชน์จากที่ดินดีกว่าครับ